Shall we have breakfast together?
ได้ไหม อ่า เมื่อเลาะกาวออกหมดแล้วนะครับ ให้เราเอาจอใหม่ใส่เข้าไปนะครับ โดยไม่ต้องทากาวก่อนนะครับ อ่า เราลองเทสสายแฟดูก่อนว่าหน้าจอมันใช้ได้ไหม แล้วก็ค่อยทากาวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ติดเนี่ย ใช้ไม่ได้เนี่ย เราสามารถส่งคืนได้ครับ ใส่แต่จอเข้าไปครับ
นี่นมยังเว้ย
กดไม่ติด แล้วก็สติกเกอร์ที่เราลอกออกเมื่อกี้ก็ติดกลับเข้าไปเลยครับ ไม่รู้มัน มันติดฝั่งนู้นซะแล้ว ใส่แบตเข้าไปเลยครับ <coughs> ใส่แบตเข้าไปเลย
เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปดู
อ่าต่อไป ต่อไปก็เราลองเทสเปิดหน้าจอดูเลยนะครับ ว่ามันติดไหม เทสเปิดเครื่องก่อนครับ อ่าครับติดครับ
ครับผม ติดนะครับผมหน้าจอติดนะครับ
อ่าหน้าจอติดแล้วครับ
เดี๋ยวเรารอเครื่องมันรีรันก่อนนะครับ กำลังเปิดอยู่นะครับ
อืม ถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อไปก็ ใส่ฝาหลังเลยครับ ใส่ฝาหลัง นี่ครับ ฝาหลังที่เราอัดออกมาตอนแรก ใส่กลับเข้าไปเลยครับ กดให้มันลงล็อกนะครับ
ตั้งแต่ไหนวะส่วนตั้งโลกขอบว่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไปเลยครับ ขันให้หมดทุกตัวเลยครับที่เราแกะมา
เดี๋ยวเราขันน็อตเลยครับทุกตัวเลยนะครับ ต่อจาก ที่ขันน็อตครบทุกตัวแล้วครับผมด้านหลังนะครับขันครบหมดแล้วนะครับผม แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ
อ่า ครับต่อไปก็เอาฝาหลังมาปิดเลยครับเราไม่ต้องหยอดกาวใหม่นะครับใช้กาวเดิมครับผม ปิดเลยครับ
ฝนก็ตกนะครับผม
ครับกดให้แน่นนะครับให้เรียบสนิท ครับ ต่อไปก็ทากาวหน้าจอเลยครับ เพื่อจะติดจอยึดให้แน่นนะครับ
ยังไม่ได้ทาเลยนะครับกาวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทากันนะครับ
ครับ ครับนะครับกาว ทาขอบขอบนะครับมันจะมีขอบอยู่นิดนึงครับทาตรงขอบเลยครับ
ไม่ต้องใส่เยอะนะครับกาวนะครับเวลาทานะครับ ทาเฉพาะขอบขอบนะครับ เสร็จไปอีกซีกนะครับเนี่ย ทีละนิดทีละนิดนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ทำตามเลยนะครับผม ถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงตรงไหนก็ ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ สอบถามมาได้นะครับผม เดี๋ยวจะตอบทุกคำถามนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับ ใกล้จะครบแล้วนะครับ ทาให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะครับผม แล้วก็ลาก ระหว่างนี้มันจะเป็นลำโพงอยู่นิดนึงด้วยนะครับอย่าเอาอย่าทาช่วงลำโพงเลยนะครับ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวมันจะไม่ดังนะครับ โอเคนะครับ หลังจากเรา ทากาวจนเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ
วางจอลงไปเลยครับ ดูไว้ลงล็อกนะครับ กาวที่ล้นออกมาไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา ลูบๆเอาออกได้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการยึดหน้าจอให้แน่นครับใช้หนังยางรัดครับหนังยาง เอามารัดครับ นี่ครับรัดเลยครับ
ให้มันทำปฏิกิริยาของกาวกับหน้าจอนะครับ
เพื่อรอกาวแห้งครับมันจะได้แนบกันสนิทครับระหว่างจอกับตัวเครื่องครับ ใช้ยางรัดเลย ขาด <laughs>
รัดพอประมาณนะครับผม เอารูปแบบนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยว
อีกสักเส้นครับได้แล้ว
เรา เราจะมาดูหลังจาก รัดยางเสร็จนะครับตอนที่แกะสายยางออกนะครับเดี๋ยวหลังจากรอกาวแห้งประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเราจะมาแกะสายยางกันดูนะครับผม เราจะลองเทสเครื่องนะครับว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ
ครับครับ อ่าครับเดี๋ยวเราแกะหนังยางออกกันเลยนะครับ
นี่นะครับแกะทุกเส้นเลยนะครับ
ครับ ก็ดู เดี๋ยวลอกลอกตัวนี้ออกเลยนะครับฟิล์ม อ่าแล้วก็ถ้ามีกาวที่ล้นกรอบออกมาเราก็ใช้มือลูบๆนะครับเพื่อเอามันเอากาวออกไปครับ เพื่อหน้าจอ เรียบสนิทนะครับ อาจจะลองเปิดดูนะครับ นี่ครับใช้ได้ครับติดรหัสหน้าจอ ครับหลังจากเปลี่ยนหน้าจอเรามาทดสอบเล่นกันดูนะครับว่าลื่นไหลปกติหรือเปล่า ลื่นดีนะครับ อ่าดูปรับแสงปรับอะไรได้ปกติหรือเปล่า ปรับได้ปกติครับ ใช้งานได้ครับผ่าน
ถือว่าทุกอย่างโอเคครับผม อ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ